นาดิตาเวลาไอเรากรีดปลาด้วยลกูก <c oughs> เลยจุ๊บซีจุ๊บพี่ซตัวเกียวจุ๊บพี่นดิตายิ A chuộc à chuộc chụp chuộc chụp chuộc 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 กึ house, mm ่งเวงเบิงเวงเลยเขามดาเร้อเดี้หน่อยเโดนสาปเขาคนนี้มาเกียรลูกเึ้นเดินครับทันย่าเจ้าล้วิเมมงยักษ์ พี่จะไปไหนคะไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียนแล้วเหรอคะน้องอยากพไปโรงเรียนเลยน้องอยากน้องไม่อยากไปโรงเรียนกับพี่เลยทำไมล่ะคะน้องนี่พี่อยากไปโรงเรียนเดี๋ยวพี่ไปก็นด้ไม่เป็นงั้นไปเรียนนะคะเกี่ยงลูกเพื่อนครับโอ๊ยคนรอนี่แม่แอรพี่ลิตาครับพี่ เรื่องเรี้ยนแล้วต้องจุ๊บกันค่ะเรื่องเรียนแล้วต้องจุ๊บกันค่ะไปยังกำลังอักกินก็จับสามชั่วโมงแล้วค่ะยังไม่ได้กินเลยขาดตอนสามชั่วโมงแล้ว ป้าจ๋าของของของเล่นน้องที่หมูซื้อให้อะ่ไปไหนอะไรละลุงซื้ออะไรให้น้องล่ะซื้อของเล่นมาให้น้องมัน,นอยู่ไหนอยู่ไหนละ่ะป้าไม่เห็นนะต้นไหนล่ะบอกมาป้าขอโทษได้ไหมเ็นออฟฟิศเหรอไม่ได่อยู่รถเม่เดี๋ยวให้แม่เอามาให้ค่ะเนี่ยป้าไม่เห็นลิศจามันโทษป้า,าทำไมล่ะ อ่ะหนูซื้อให้น้องเหรอลูกไม่ได้เอาลงค่ะหนูซื้อให้น้องเหรอมีหมาด้วยเดี๋ยวโทรบอกแม่ค่ะอย่าให้ป้าโทรบอกแม่นะคะบอกว่าเอาของเล่นมาให้หนูด้วยโอเคเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าบอกแม่ให้ใช่เอาเสื้อเกี่ยอะไรลูกกดนั้นอุ้ยนั่งก็อีกนั่งกอดอีกเองกี่รกี่รูปโอ้ยคือเก่งแต่ขาผมไอ้ยิ้มรอกันเออเอาลงกจะอะไรบ้านเนี่ย 啊啊！我、啊啊啊啊